สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ช่อง kittywasabi จังสิปะ
แมนแมน
เอ้าผมแม่จะบอกก่อน
ซ้อมนะครับคนตัดต่อตัดนี้ไม่ได้ลงนะครับ
หนึ่งสองสามเอาอีหลีปะเนี่ย
แมน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับช่อง kittywasabi
นะคะ
เดี๋ยวผมพากินอย่างเดียว
มากินตำบักทั่วด้วยจ้า กินตำบักทั่วใส่มะกอกด้วยจ้าแซ่บๆจ้า มาด้วยจ้า กินตำบักทั่วนำกันด้วยจ้า เอาเลยลูก เอาเลย เที่ยงแล้ว อันเสียงยังก็ เสียงรถแมคโคร
เสียงรถไถเพิ่นกำลังซ่อม
เสียงรถไถ
วันไม่เป็นใจ
แบบน้ำปลาใส่ขอบคุณนะ มาด้วยจ้า
น้ำปลาตาเหม็นหุงนะครับ
มันมีได้ผัก อันนี้ ผักบุ้งอ่อน กับอหย่างผักหยังนะ
ผักบุ้งแก่
ผักบุ้งเนี่ยเบิด มาเด้อจ้า กินนำกันเด้อจ้า
แซ่บบักคักเลยทุกคน
แซ่บอีหลี
ครับ
ไผตำ
คุณแม่ตำ
ลืมบอก มื้อนี้มีหมูกรอบพร้อม
เค็ม
หมูกรอบจ้า
มันหนาใส่หลายเลย
แม่บอกแล้ว เฮ็ดจั่งใดเพื่อจะได้กินกันเลยบ่
มาเลยจ้ะ
มันแตก ครับ กินบ่เบิดเอาไปผัดกะเพรา
กินเนาะ กินเนาะ กินเนาะ
ครับ แข้วสิหักแล้ว ตำบักถั่วกับข้าวปุ้น
อื้อหือ มัน
ได้กินแล้วบ่บอกเลยบัดนี้
แซ่บ
ยาวโพด มันบ่กินผักบุ้งอ่อน ก็บ่กินผักบุ้งอ่อน
นี่นะ
เอา หมูกรอบ บ่แตะเลยติหมูกรอบ
ตายรู้เลยบ้างอะ
ใช่ แกะมาให้ชิมดู เอาไหม จ้ะ มันเยิ้ม หมูกรอบ ตำบักถั่วแซ่บบ่ แซ่บ
แซ่บนัว
แม่สิได้ไปเปิดร้านแล้ว
ฮะ
เปิดร้าน
แม่น
เนาะ
แซ่บบ่
เปิดร้านขายตำบักหุ่ง
แซ่บสำหรับผม บ่แซ่บสำหรับผู้อื่น ตัวซื้อ ตัวซื้อ แซ่บนัว อร่อย
มื้อนี้ตำบ่เผ็ด คือโต๊ะเลื่อนเข้าเลื่อนเข้าเนี่ย เลื่อนโต๊ะออกมาเนี่ย โอ้ย ตักน้ำปลาแดกมาใส่ น้ำปลาแดกมาใส่ข้าวปุ้น ซดเบิ่งดูน้ำ น้ำเบิ่งสีมัน นัวนัว แซ่บอีหลี เด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้า หมูกรอบ กินแต่หนังมันนั่นแหล้ว
หนังของคุณลูกหมดแล้ว ขอปล้นหน่อย
กินแต่หนังมัน เนื้อมันหลายโพด
เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มแล้วก็เซาตั๊ว ป๊าด แซ่บพี่ ปูอยู่ข้างล่าง ซดเอา น้ำก็อยู่ข้างล่าง เค็มแล้ว อิ่มแล้ว เบิดแล้ว ซดเอาบัดนี้
โอเค ให้แม่จัดการเลย
ครับ ให้แม่จัดการเอง ป๊าด เบิดแล้วจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ <laughs> โอ้ย เผ็ด
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
นะคะทุกคน ติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ